สวัสดีครับมาพบกับรายการคนบ้าบอลอีกแล้วนะครับวันนี้ก็อยู่กับแอดมินอ้นคนบ้าบอลเช่นเคยนะครับก็จะมารายงานข่าวข่าวเรื่องฟุตบอลรอบโลกว่ามีความเคลื่อนไหวยังไงกันบ้างก่อนอื่นเลยนะครับก็ต้องขอแสดงความดีใจกับท็อตแนมฮอสเปอร์นะครับที่ล่าตะข่ายไปได้ถึงสามประตูต่อหนึ่งส่วนเลสเตอร์ซิตี้นั้นก็ถือว่าก็มีข่าวร้ายสำหรับธนวัฒน์นะครับโชคร้ายที่ลงสนามมาแล้วก็ เจ็บนะครับก็มารอดูว่าช่วงเปิดฤดูกาลนั้นธนวัฒน์จะหายทันที่จะลงมารับใช้สโมสรอย่างเลสเตอร์ซิตี้หรือเปล่านะครับส่วนสาระสำคัญในวันนี้ที่เราจะมาคุยกันก็คือ เรื่องของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั่นเองนะครับที่ ทำไม เจ้าตัวนั้นยังไม่สามารถที่จะกลับมาเอาชนะในศึกช่วง pre-season เมื่อคืนนี้ทำได้เพียงแค่เสมอกันไปสองประตูต่อสองเราจะมาเจาะลึกเรื่องราวของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกันนะครับว่ามีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้าง โอเล่กุนนาโซชานายใหญ่ชาวนอร์เวย์ยังคงเลือกใช้นักเตะดาวรุ่งผสมผสานกับพวกนักเตะจอมเก๋าที่ไม่ค่อยได้รับโอกาสลงเล่น เจ้าผีพิฆาตต่อหน้าสาวกเรดอาร์มี่กว่า สามหมื่น คนในโรงละครแห่งความฝันซึ่งเป็นจำนวนผู้ชมที่เยอะที่สุดในการเข้าสนามนับตั้งแต่เดือนมีนาคมปี สองพันยี่สิบ นะครับ แอนโทนี เอลองกากับเอนเดียส เปเรราช่วยกันยิงคนละหนึ่งประตูในแมตช์นี้นะครับแม้ว่าจะจบสกอร์ลงไปแบบเสมอกันก็ตามแต่ผลงานของบรรดานักเตะของพวกเขา ยังถือว่าน่าประทับใจมากๆสำหรับในช่วงเวลาที่เหลือก่อนจะเปิดฤดูกาลใหม่สโมสรจะได้นักเตะหลายตัวกลับมาร่วมทีมนะครับแล้วก็ได้ฝึกซ้อมแบบเต็มรูปแบบงานนี้หากโซชาสามารถผสมผสานดาวรุ่งกับนักเตะเก่าและก็ผู้เล่นใหม่อย่างเจดอนซันโชและก็ราเฟลวารานบอกเลยว่าผีแดงคงมีทีมที่น่าจับตามองมากๆนะครับแต่เรามาสรุปภาพรวมเมื่อคืนกันเลยดีกว่าว่าทำไมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นถึงทำได้เพียงแค่เสมอกับผึ้งพิฆาตอย่างเบนฟอร์ดนะครับ หนึ่งเลยนะครับเอลองกา ควรที่ได้พิสูจน์ศักยภาพกับทีมชุดใหญ่นะครับนี่ก็เป็นความคิดเห็นนะครับ แอนโทนี เอลองกานะครับไม่ทำให้โซชาต้องผิดหวังหลังจากที่เขาได้ทำผลงานน่าประทับใจมากตั้งแต่เกมที่แพ้ควีนส์ปาร์คเรนเจอร์และนั่นทำให้โอกาสของเขาที่ติดทีมชุดใหญ่ค่อนข้างสูงมากกว่าที่จะโดนส่งไปเล่นแบบยืมตัวเจ้าหนูได้รับความไว้วางใจให้ลงเล่นตัวจริงในเกมนี้แน่นอนที่เขาต้องพยายามทำถึงการโชว์ฟอร์มให้ดีที่สุดเพื่อที่จะรักษาจังหวะการเล่นของเขาและรักษาโอกาสนั้นไว้ให้ติดทีมชุดใหญ่ในฤดูกาลใหม่นะครับ เอลองกาสามารถซัดเอาชัยให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหลังผ่านเกมไปได้เพียงแค่สิบสี่นาทีเท่านั้นโดยต้องขอบคุณความยอดเยี่ยมของอารอนมันบิสซาก้าที่เปิดบอลให้เขาและเจ้าตัวนั้นก็แสดงทักษะชั้นเชิงอย่างยอดเยี่ยมด้วยการวอลเล่งามหยดย้อยส่งบอลเข้าก้นตะข่ายนะครับ แปดเกมที่ผ่านมาสำหรับการลงเล่นให้แมนยูไนเต็ดเจ้าหนูสิงห์วัยสิบเก้าปีซึ่งเล่นในทีมชาติสวีเดนอยู่ U ยี่สิบสาม และ U ยี่สิบเอ็ด ซัดให้ทีมไปแล้วกว่าเจ็ดประตูด้วยฟอร์มของเขาน่าจะมีประโยชน์มากๆกับทีมหากเกิดกรณีที่มาคัสแรดฟอร์ดต้องเข้ารับการผ่าตัดและรักษาตัวอย่างยาวนานตอนนี้เอลองกาเต็มไปด้วยความมั่นใจนะครับและเขาแสดงให้เห็นว่าเขาสามารถสร้างความอันตรายได้อยู่ตลอดเวลา นะครับนี่คือหนึ่งนะครับที่วิเคราะห์สองวันบิซาก้าพัฒนาเกมรุกมากขึ้นหลายคนคงรู้อย่างดีแล้วครับว่าวันบิซาก้านั้นก็มีเครื่องหมายการค้าเป็นเกมรับที่เหนียวแน่นแต่จุดอ่อนของเขาก็เป็นเกมรุกนะครับซึ่งตอนนี้แมตช์นี้ดาวเตะสัญชาติอังกฤษได้เห็นแล้วว่าเขาพัฒนามากขึ้นในเรื่องของเกมรุกนะครับแบ็คขวาวัยยี่สิบสามปีพยายามแก้ไขจุดบกพร่องของตัวเองเพื่อให้มีการเสริมสร้างเกมรุกมาโดยตลอดและเขาพัฒนาเรื่องนี้ได้ดีขึ้นเรื่อยๆนะครับโดยในเกมรับมือเบรนท์ฟอร์ดเจ้าตัวสร้างความประทับใจในการเติมเกมเพื่อช่วยเกมรุกให้ผีแดงอันตรายมากขึ้นนะครับนี่ก็เป็น เรื่องราวของวันบิซาก้าในเกมเมื่อคืนนี้นะครับสามคือเปเรรานะครับยังมีอนาคตกับทีมหรือไม่นะครับนี่ก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งความคิดเห็นนะครับของแฟนแมนยูนะครับว่าเมื่อคืนนั้นฟอร์มของเปเรรานั้นก็ค่อนข้างที่โดดเด่นเลยทีเดียวนะครับ อันเดสเปเรรามักจะรับฉายาว่าปีโร่แห่งเกมพรีซีซั่นเมื่อช่วงหลายปีก่อนจากผลงานที่โดดเด่นในการลงเล่นเกมอุ่นเครื่องแต่ฟอร์มกลับ ตาลปัตรเมื่อลงสนามในการแข่งขันจริง สองเกมอุ่นเครื่องก่อนหน้านี้เปเรราดูเหมือนจะโชว์ฟอร์มไม่ค่อยดีนักและไม่ได้ค่อยอภิรมย์มากนักแต่สำหรับเกมนี้ต้องบอกเลยว่าผลงานของเขายอดเยี่ยมจริงโดยเฉพาะจังหวะการยิงไกลสุดงามหยดย้อยที่ส่งผลให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นได้ประตูนะครับ โซชาให้โอกาสเปเรราได้ลงเล่นตัวจริงในนัดนี้ก่อนที่จะถอดออกในช่วงพักครึ่งโดยเขาถือว่าเป็นหนึ่งในนักเตะดาวรุ่งที่มีอนาคตกับทีมและงานนี้มีความเป็นไปได้ที่น้าลูกอมจะใช้เขาในทีมชุดใหญ่ให้มากขึ้นกว่าเดิมนะครับแต่ถ้าหากเปเรรา ไปเก็บเกี่ยวประสบการณ์ด้วยการยืมตัวก็จะเป็นทางเลือกที่ไม่เสียหายอะไรมากนักเพราะนั่นยิ่งจะทำให้เขามีโอกาสได้เล่นตัวจริงอย่างต่อเนื่องและอาจจะพัฒนาฝีเท้าให้เก่งมากขึ้นกว่าเดิมมากกว่าที่อยู่กับทีมด้วยซ้ำนะครับ ส่วนเมสันกรีนวูดนั้นก็ตอนนี้เชื่อว่ามีโอกาสได้ลงเล่นเป็นหน้าเป้าสามเกมและพยายามทำผลงานดีสุดแล้วในช่วง pre-season แต่ดูเหมือนอะไรหลายอย่างมันจะไม่ค่อยลงตัวสำหรับดาวเตะผู้นี้นะครับหัวหอกไม้เขียวพยายามแล้วทุกวิถีทางที่เล่นให้เต็มที่ขับมาล้วงบอลลึกวิ่งฉีกหาพื้นที่ตรงริมเส้นพยายามเคลื่อนที่เพื่อหาโอกาสมากขึ้นอยู่ประจำแต่ตำแหน่งหน้าเป้าเพียงอย่างเดียวน่าเสียดายที่กรีนวูดก็ไม่มีชื่อที่จะใส่สกอร์ในเกมล่าสุดเพราะอย่าลืมว่าในฐานะกองหน้าเขาจะต้องยิงประตูเพื่อความมั่นใจมีมากขึ้นนั่นเองกระนั้นฟอร์มของนักเตะก็ไม่ได้คิดที่เกียจหรอกครับเพราะว่ามีส่วนช่วยกดดันในเกมรุกของตัวเองและกดดันเกมรับของอ่าฝั่งผู้มาเยือนได้อยู่เสมออยู่แล้วนะครับนี่ก็เป็นความเห็นของกรีนวูดนะครับ เรื่องต่อไปของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็คือเตรียมรับทัพใหญ่ขึ้นสู่ทีมนะครับ แน่นอนว่าช่วง pre-season นี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็ขาดนักเตะชุดใหญ่ไปมากมายนะครับซึ่งก็ติดภารกิจทีมชาตินะครับยูโรสองพันยี่สิบและก็โคปาอเมริกานะครับ ทีมชุดใหญ่ในเกมนัดชิงที่แพ้จุดโทษบี แอล ดี ในศึกยูโรป้านั้นเมื่อเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาลงมาเล่นในเกมนี้แค่สองคนเท่านั้นนั่นก็คืออารอน วานบิสซาก้าและก็เมสันกรีนวูดนะครับส่วนผู้เล่นสตาร์ดังอย่างแฮร์รี่แม็กไกวร์ปอล ป๊อกบาลูคชอมาคารัตฟอร์ดเฟร็ดเอดิสันแควานี่สกอตแม็กโทมิเน่ดาบิดเดเคอาร์วิกตอร์ลินเลิฟและบูโน่แฟร์นันยังคงอยู่ช่วงพักร้อนนะครับและยังไม่ได้ฟิตเต็มร้อยในช่วงเวลานี้มันเลยทำให้เกมของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตอนนี้ทำได้เพียงแค่เสมอไปสองประตูต่อสองแต่เอาเป็นว่ารูปเกมก็ไม่ได้แย่จนเกินไปนะครับแต่อย่างไรก็ตามผีแดงแมนยูก็ จะต้องทำผลงานให้ดีกว่านี้ ถ้าหากอยากจะลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกในฤดูกาลที่ถึงนี้นะครับอย่างไรก็เอาใจช่วยแล้วกันนะครับ เป็นไงกันบ้างครับเพื่อนๆ ถ้ามีความคิดเห็นยังไงก็มาพูดคุยกันในใต้โพสต์ใต้คอมเมนต์นี้ได้เลยนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ เพื่อจะไม่พลาดคลิปวิดีโอต่างๆของช่องเรานะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ